ควรจะเปลี่ยนจาก burr Original เป็น SSP หรือเปล่า มันจะทำให้บดกาแฟได้ละเอียดขึ้น จะให้รสชาติที่มี body มากกว่า รสชาติของกาแฟออกมาหวานกว่า ตามด้วยผลไม้นิดหนึ่ง สว่างออกเปรี้ยวกว่า แล้วก็ค่อนข้างไปในทาง body เบากว่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Midnight Barista นะคะ วันนี้นะคะเบลจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า Fellow ODE Coffee Grinder นะคะ เครื่องบดกาแฟจากแบรนด์ Fellow นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Original Burr เลย ก็ต้องขอขอบคุณทาง Yellow Staff ที่ส่งมาให้เบลลองนะคะ เนื่องจากเบลมีตัวนี้แต่ว่าเป็น SSP อยู่แล้ว ในวิดีโอนี้เดี๋ยวเบลจะมาเทียบกันด้วยว่าเราควรจะเปลี่ยนจาก burr Original เป็น SSP หรือเปล่า แบรนด์ Fellow นะคะ เป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีทั้งหมด สอง สี Matte Black แล้วก็ Matte White เราสามารถปรับ setting เบอร์บดได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด เบอร์ setting ที่เขาเขียนมาให้เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด เขาก็จะแจ้งข้างในข้างหลังด้วยว่า แต่ละเบอร์เหมาะสำหรับการทำกาแฟแบบไหน มันสามารถทำ Aeropress Pour Over French Press Cold Brew ได้ค่ะ ซึ่งทาง Fellow เนี่ยเขาก็บอกในเว็บไซต์อย่างชัดเจนเลยว่าเจ้าตัว Fellow ODE ไม่เหมาะกับการเอาไปทำเอสเปรสโซ่ตอนนี้ในเว็บไซต์ Fellow เลยเขามีให้เลือก สอง เฟืองก็คือ Original Burr หรือว่า SSP Raised Speed ไม่ว่าเราจะเลือกเฟือง Original หรือว่าเฟือง SSP นะคะ ก็จะมีขนาด หกสิบสี่ มิลลิเมตรทั้ง สอง อัน เป็น flat burr ทั้ง สอง อัน ข้อแตกต่างก็คือดีไซน์ของเจ้าตัวฟันเฟืองทั้งสองอันเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกัน ตามรูปนี้เลย ตัว Original Burr ไม่ได้เคลือบ Titanium Aluminum Carbon Nitrate Coating เจ้าตัว Fellow ODE นะคะ เป็นลักษณะ Single Dose เราอาจจะชั่งกาแฟก่อนว่าเราจะใช้กาแฟเท่าไหร่ เราก็ใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝากดบด แล้วมันก็จะบดออกมาให้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวโหลที่รองกาแฟที่เขาให้มากับเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีฝาปิดมาด้วย เจ้าตัว Fellow ODE เนี่ยมี Auto Stop ด้วย จะหยุดเองเมื่อกาแฟหมด พอเราได้มาแล้วเราก็จะใช้ Coffee Knocker ที่ติดมากับเครื่องนะคะเคาะผงกาแฟให้ลงมาให้หมด แบบนี้ มีการรับประกัน หนึ่ง ปีในประเทศไทยโดย Fellow Thailand ราคาของ ODE Original อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท SSP Raised Speed จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่างกันประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับค่าเฟืองและค่าเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนมาให้จากโรงงานเลย อย่าไปแกะเปลี่ยนเองนะ เพราะว่ามันทำให้ประกันหลุดต่อกันใน part ที่ สอง นะคะ Original หรือว่า SSP Raised Speed ฝั่งนี้เป็น Original ฝั่งนี้เป็น Raised Speed SSP มาเริ่ม ตอนนี้ก็ชั่งน้ำหนักกาแฟได้ สิบหก กรัม เราก็จะใส่เข้าไปในช่อง Single Dose ด้วยความที่พอเปลี่ยนเฟืองเป็น Red Speed แล้วอ่ะ มันจะทำให้บดกาแฟได้ละเอียดขึ้น เวลาที่เราบดกาแฟดริปเนี่ย มันก็จะใช้ประมาณเนี่ย ห้าถึงเจ็ด อะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เบลขอแวะพามาดูความละเอียดในเบอร์หนึ่งของทั้งสองเฟืองกันก่อนนะคะ
มาลองบดเลยนะคะ กดเลย ได้มาแล้ว เดี๋ยวจะลองดมกลิ่น คือตอนเนี้ยเท่าที่ดมอะค่ะ ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ากลิ่นแรงกว่า ชัดกว่า แล้วก็มีมิติมากกว่า ในขณะที่ตัวเนี้ยได้กลิ่นเป็นแบบกาแฟที่หอมในระดับหนึ่ง แต่มันไม่มีกลิ่นอื่นๆแบบผลไม้เข้ามาแทรกอะแต่เนี้ยจะได้กลิ่นเป็นกาแฟหอมๆ แล้วก็ใน layer เล็กๆ จะมีกลิ่นผลไม้เบาๆ อยู่ข้างใน แล้วกลิ่นกาแฟก็คือจะแรงและชัดกว่าตัวนี้ ชัดมาอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว sense ทางจมูก ก็อาจจะไม่ตรงกับใคร ถ้ามีโอกาสก็ไปลองเทียบกันดูในเรื่องของรสชาติ เราจะทำเหมือน cupping เลยดีกว่า เฟือง original เนี่ยจะให้รสชาติที่มี body มากกว่า รสชาติของกาแฟออกมาหวานกว่า ตามด้วยผลไม้นิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็น เอส เอส พี จะมีความแบบสว่างออกเปรี้ยวกว่า แล้วก็ค่อนข้างไปในทาง body เบากว่า แต่ก็หวานนะ แต่คือออกโทนเปรี้ยวมากกว่า ถ้ากินร้อนอ่ะจะชอบ เอส เอส พี ถ้าเอาไปทำ drip เย็นอ่ะอาจจะชอบนี้ให้มันมี body แล้วก็หวานๆ ข้อดีของตัวเนี้ยคิดว่าราคาไม่แพง สำหรับตัวเนี้ยข้อดีคือได้กาแฟที่มีรสชาติมีมิติขึ้นอีกนิดนึง อีกอันนึงก็คือความละเอียดของการบดจะบดไปได้ไกลกว่า ซึ่งทำเอสเปรสโซ่ได้ แต่ส่วนตัวเราเอาไปทำเอสเปรสโซ่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันมี range ที่ละเอียดไปได้ไกลกว่านี้อีก พอเนี้ยมันยังละเอียดไม่พอสำหรับกาแฟบางตัว รสชาติที่ได้กับกลิ่นที่ได้สำหรับ เอส เอส พี Recipe มีความ complex ขึ้น แต่มันไม่ได้เปลี่ยนจากกาแฟ A เป็นกาแฟ B อ่ะ คือในความที่เราใช้กาแฟตัวเดียวกัน มันยังมีรสชาติเขาเดิมทั้งสองอัน แต่แค่มันจะมีมิติของรสชาติมากขึ้น ก็ได้ทำการเปรียบเทียบทั้งสองตัวนี้มาให้แล้วนะคะ เลือกตัวไหนดี ถ้าเป็นโบโบว่าได้ทั้งคู่ ถ้าคนเริ่มต้นไม่ได้คิดมากโบว่า original ก็ใช้ได้ แต่ถ้าอยากได้รสชาติที่ดีขึ้นไปอีกนิดนึง กลิ่นที่ดีขึ้นไปอีกนิดนึงว่าอัปเกรดเป็น Recipe ก็ดีเหมือนกัน ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ หากใครต้องการซื้อนะคะเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง สามารถเข้าไปช็อปได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย